สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนกับคลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นที่เรียกร้องมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ ที่คุณครูกำลังจะจัดการสอบนะคะออนไลน์นะคะทำอย่างไรคะให้การสอบน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะแนนนะคะเคยบรรยายในเรื่อง AutoProctor มาแล้วนะคะ วันนี้เลยจะมาพูดถึงเจ้า AutoProctor ค่ะ มาพาไปดูวิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็วิธีการทดสอบค่ะว่าทำอย่างไรได้บ้างค่ะ คลิปนี้นะคะหวังว่าจะช่วยอาจารย์ได้ไม่มากก็น้อยเนาะนะคะ ในการคุมสอบออนไลน์นะคะ ให้ดูน่าเชื่อถือด้วยระบบ เอ ไอ ค่ะ คลิปนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้มีคำตอบค่ะ คลิปนี้นะคะได้ข่าวมาว่าท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยกำลังจะสอบกลางภาคปลายภาคกันแล้วนะคะ เราก็เลยต้องจัดคลิปนี้มีคำตอบให้สักนิดนึงค่ะ กับตัวนี้เลยนะคะ AutoProctor ค่ะ ที่จะใช้ระบบ เอ ไอ นะคะ เข้ามาช่วยตรวจนะคะ ตรวจจับดูว่าผู้เรียนเนี่ยมีอาการที่จะแบบว่าเอ้ยทุจริตหรือเปล่านะคะ มาช่วยให้การสอบเนี่ยดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งใครหลายคนเนี่ยก็รอคอยคลิปนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าคลิปนี้นะคะ จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกนะคะที่เราต้องมีเราต้องทำความรู้จักกับเจ้า AutoProctor เสียก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงให้เรานะคะค้นหาใน Google ได้เลยนะคะ ว่า AutoProctor นะคะ เอ ยู ที โอ นะคะ เว้นวรรคนิดหนึ่ง พี อาร์ โอ นะคะ ซี ที โอ อาร์ นะคะ นี่ AutoProctor นี่เลยนะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ จะได้เว็บไซต์นะคะ ซึ่งขึ้นมาที่เว็บไซต์แรกเลยนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปดูค่ะ ในเว็บ AutoProctor นะคะ เขาก็จะบอกเลยว่านี่นะคะ เป็น Automate Testing Proctoring เลยนะคะสำหรับช่วยคุมสอบนะคะ ซึ่งนะคะเราจะเห็นว่ามีนะคะ มีแบบ Google เนี่ย คนที่เขารีวิวไว้ให้ค่อนข้างดีนะคะ ใช้นะคะในหน่วยงานการศึกษาไปแล้วนะคะ หนึ่งหมื่น บวกๆเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ test นะคะไปแล้วนะคะ เกือบ สองแสน test เลยนะคะ คือเยอะมากๆเลยนะคะ ใช้นะคะได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ Real Time ด้วยนะคะ โอ้โห ค่อนข้างดีเลย เราสามารถดูวิดีโอการใช้งานได้จากตัวนี้เลยนะคะนะคะ เขาก็จะเล่าให้เราฟังนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็อ่า plan นะคะ ที่เราจะสมัครนะคะ ซึ่งตัวนี้มีทั้งเสียเงินแล้วก็ฟรีนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า get start free เนี่ย ทดลองได้นะคะที่ ยี่สิบห้า test เนาะ ส่วนนะคะอ่าตัวนี้นะคะเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะว่าราคานะคะ ตอนนี้ต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เขาบอก standard เลยนะคะ อยู่ที่ สิบ เหรียญต่อเดือนนะคะ ถ้าทดสอบนะคะ สองร้อย นะคะ ครั้งนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็ดูต่างกันนิดเดียวเองนะสำหรับตัวที่เป็น Premium กับตัวที่เป็น Standard นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สนใจเนอะสมัคร Standard ก็ได้นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ save ไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถามว่าถ้าเกิดสมัครไปแล้วนะคะ สองร้อย Proctor ไม่พอค่ะ โอ้ใช้เยอะมากเลยถ้าซื้อเพิ่มได้ไหมนะคะ นี่ค่ะ ซื้อเพิ่มได้เลยนะคะ เสียนะคะ อีก สิบ เหรียญนะคะ ซื้อเพิ่มได้อีก สองร้อย Test Attempt เลยนะคะ อันนี้ก็มี คิว แอนด์ เอ ด้วยนะคะ สามารถไปลองดูได้นะคะอ่ะสิ่งแรกที่เราต้องมีเนาะ เราสมัครสมาชิกก่อนนะคะ คือเลือกไปที่ Sign in ในการ Sign in ค่ะ เราสามารถ Sign in ได้ สอง วิธีด้วยกัน หนึ่ง ก็คือ Sign in ด้วย Google นะคะ สอง ก็คือ Sign in ด้วย Microsoft ค่ะ แสดงว่าใช้ได้ทั้ง สอง แบบเลยนะคะอ่าแต่ว่าแนนขอเล่านิดนึงนะว่าวิธีการใช้งานเนี่ย ในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Chrome นะคะ ส่วนในมือถือเนี่ยก็ต้องใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Chrome เช่นกันนะคะ ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาบอกว่ารองรับแค่ Google Chrome เท่านั้นนะคะ รองรับแค่ Google Chrome เท่านั้นนะคะ ในมือถือเช่นกันนะคะอ่ะเราจะ sign in ด้วย Google นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็น Hi นะคะ ชื่อเราเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ Take Demo Test นะคะ เดี๋ยวเราจะมา Take Demo Test ให้ดูด้วยเนาะ แล้วตัวนี้นะคะก็ Create Test นะคะ ก็คือสร้าง Test เราสามารถสร้างในนี้ก็ได้ หรือสร้างใน Google Form ก็ได้ค่ะ ถ้าเรามีข้อสอบอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปที่ Google Form ของเราดีกว่านะคะ เพราะว่าเราสร้าง Google Form ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปที่ Google Form นะคะ จากนั้นลองเลือกข้อสอบมาสักหนึ่งตัวค่ะ แล้วเลือกข้อสอบมาสักหนึ่งตัวอ่ะเดี๋ยวแนนเลือกข้อสอบอันนี้มานะคะ เลือกข้อสอบตัวนี้มาเลยนะคะ เป็นแบบทดสอบนะคะที่เรานะคะทำขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ให้เรานะคะลองสังเกตตัวนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ จะเห็นนี่ตัวนี้นะคะ ที่เป็นรูปจิ๊กซอว์นะคะ จะคือส่วนเสริม ส่วนเสริมที่จะทำอะไร จะทำให้อ่า Google Form ของเราทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเกิดของท่านอาจารย์ไม่มีนะคะ ส่วนเสริมตรงนี้ไม่มีรูปนี้ขึ้น ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เดี๋ยวพอเราเริ่มใช้ส่วนเสริมสักอันหนึ่งมันจะเริ่มขึ้นแล้ว แต่ถ้าคลิกไปแล้วนะคะ เจอโอ้ยเยอะแยะเลยนะคะ แต่ยังไม่เจอตัว Auto Proctor ไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งกันเพิ่มนะคะ ให้เรานะคะคลิกไปที่จุด สาม จุดนะคะ ตัวนี้เลยที่เขียนว่าเพิ่มเติมนะคะหนึ่งครั้ง จากนั้นนะคะมองหาตัวนี้ค่ะ ลงมาข้างล่างจะมีคำว่าส่วนเสริมนะคะ มีคำว่าส่วนเสริมคลิกเลยค่ะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเนี่ยค่ะ Google Workspace Market เป็นแหล่งรวมเหมือนแอปพลิเคชันนะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมการทำงาน Google Form ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะค้นหากันนะคะคำว่า timer เนาะ T I M E R นะคะ บวกนะคะ Proctor นี่ขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ พิมพ์นะคะ timer บวกกับ Proctor นะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นนะคะก็จะขึ้นมา สอง อันให้เราเลือกนะคะ อันนึงเป็น timer เฉยๆเนาะ อีกอันนึงเป็น timer บวกกับ Proctor นะคะ ให้เราเลือกตัวนี้เลยนะคะ อ่า เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วเข้ามานะคะ เขาก็จะให้เรานะคะติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะเล่าให้เราฟังนะว่านี่สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ติดตั้งแล้วนะคะ เรียกใช้งานก็จะเรียกใช้งานที่ส่วนเสริมเนาะ Setting อะไรได้บ้างนะคะ หน้าตาในการ Test Report ทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ อ่า Dashboard ที่จะบอก Test Report เป็นยังไงนะคะ ก็สามารถดูในนี้ได้เช่นกันนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเราต้องติดตั้งก่อนนะคะ แนนก็จะคลิกที่ติดตั้งค่ะ อ่า เขาจะขออนุญาตนะคะ เข้าถึงข้อมูลของเราบางส่วนเนาะ เราก็ต้องกดถัดไปนะคะ ทำไมต้องเป็น AutoProctor เนอะ ระหว่างที่รอก็คุยไปนะคะ เพราะว่าเราสามารถดึงข้อมูลจาก Google Classroom ได้นั่นเองค่ะ มันง่ายก็ตรงนี้แหละนะคะ เราไม่ต้องไปยืนยันตัวตนของผู้เรียนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทุกคนที่อยู่ใน Classroom เขาต้องใช้อีเมลนี้อยู่แล้วนะคะ อ่า เราก็เลือกไปที่ Account นะคะ ที่เราใช้งาน เขาก็จะขออนุญาตเข้าไปที่ Google Classroom ค่ะ อันนี้แหละที่แนนบอก Google Classroom กับ AutoProctor สามารถทำงานร่วมกันได้ เขาจะดึงรายชื่อมา ถ้าผู้เรียนไม่ใช้ Account ที่เขาอยู่ใน Classroom อะค่ะ เขาก็จะไม่สามารถทำข้อสอบได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีการดึงก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องดึงเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือช่วยให้การสอบของเราอะดูมีน้ำหนักแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น เพราะคัดกรองมาแล้วว่าจากคนที่อยู่ใน Classroom เท่านั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็กดอนุญาตไป เมื่อเรากดอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะทำการติดตั้งนะคะ เขาก็จะบอกว่าโอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นว่า install successful นะคะ เรียบร้อย congratulations add-on ของคุณถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้ว กดโอเคไปนะคะ อ่า เขาก็จะขึ้น how to use ให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์สามารถดู how to use ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า กดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ปิดไปนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะมาใช้งานค่ะ เราจะใช้งานยังไงได้บ้างนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย ก็คลิกไปที่ตัวส่วนเสริมของเรานะคะ จากนั้นนะคะ ให้หา Timer and Proctor นะคะ พอเราคลิกไปนะคะ จะขึ้นแค่นี้นะคะ ความช่วยเหลือไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน โปรแกรมมันเพิ่งถูกติดตั้งค่ะ ให้เรานะคะปิดหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ไปกด refresh หน้าจอนะคะ กด refresh หน้าจอหรือจะกด เอฟ ห้า ที่คีย์บอร์ดก็ได้หนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะหมุนหมุนหมุนเป็นการ refresh หน้าจอ จากนั้นไปกด Auto Proctor อีกครั้งหนึ่ง อ่า กด Auto Proctor อีกครั้งหนึ่ง อาจารย์จะได้ตัวนี้มาค่ะ Setting กับ Result นะคะ Setting กับ Result นะคะ ให้คลิกไปที่ Setting นะคะ คลิกไปที่ Setting ก็จะขึ้นว่ากำลังทำงานนะคะ เขาก็จะเปิดตัว Auto Proctor มาให้เรานะคะ Auto Proctor มาให้เรา นี่ค่ะ อยู่ที่ด้านข้างของเราเลย เขาก็จะขึ้นว่าเรานะคะสามารถทดลองได้สูงสุด ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ ยี่สิบห้า ครั้ง รู้สึกว่าก่อนหน้านี้จะได้ถึง ห้าสิบ ครั้งเลยนะคะ อาจต้องต้องลองดูเนาะ ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นการ setting นะคะต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า setting พวกนี้ใช้งานยังไงได้บ้างนะคะ การ setting เนาะ อ่าก็จะมีทั้งหมด สาม แท็บให้เลือกหลักๆนะคะ แท็บ Main นะคะ ก็คือแท็บหน้าหลักของเรานะคะ เราก็ต้องเซตอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ก็คือ enable time เราจะใช้การจับเวลาไหมนะคะ การจับเวลาในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าอาจารย์จะปิดแบบทดสอบอัตโนมัติไปเลยไหมเมื่อถึงเวลาที่เขากำหนดในช่อง timer นะคะ ตรงนี้ถ้าเราจะใช้นะคะ เราก็ enable time ไปนะคะ enable proctor ต้อง enable นะคะ เพราะว่าเขาจะได้ใช้ตัวตรวจจับเป็น เอ ไอ ให้เราเนาะ max num of attempt นะคะ ก็คือให้ทำได้สูงสุดกี่ครั้งนะคะใน หนึ่ง account เนี่ย เพื่อป้องกันการเน็ตหลุดนะคะของเด็กนะคะ แนนก็จะเปิดให้เด็กทำเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะอ่ะสามครั้งเต็มที่เลยนะคะ ต่อมานะคะ อาจารย์สามารถเลือก Classroom ได้ แต่ถ้าอาจารย์ไม่อยากให้ดึงในคลาสนะ อาจารย์จะต้อง copy test link ตัวนี้ไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะดึง Classroom เราก็สามารถ choose Classroom ได้เลยค่ะ ตัวนี้เราก็จะสามารถเลือกนะคะว่าเราต้องการจะใช้ Google Classroom คลาสไหนนะคะ แล้วดึงรายชื่อผู้เรียนเนี่ยเข้ามา ถ้าผู้เรียนไม่ได้อยู่ในคลาสจะไม่สามารถทำข้อสอบในลิงก์นี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ลองเดี๋ยวจะลอง test นะคะ เลือกไปที่ test classroom นะคะหนึ่ง หนึ่งห้องเนาะ จากนั้นค่ะ อาจารย์อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งไป copy link เนาะ setting timer ก่อนนิดนึงนะคะ ที่แท็บที่สองนะคะ ก็จะมี duration นะคะ ก็คืออ่าเวลาในการทำข้อสอบเขาจะให้เราใส่เป็นนาทีเนาะ อาจารย์อาจจะใช้เวลาสัก หกสิบ นะคะ หนึ่ง ชั่วโมง start date ค่ะ เริ่มที่วันไหนอะถ้าเราติ๊กเนาะเขาก็จะให้เราเลือกค่ะว่าข้อสอบนี้จะเริ่มทำวันไหนนะคะ start time อ่ะให้เลือกเหมือนกันค่ะว่าจะเริ่มที่เวลาอะไร ข้อสอบก็จะสามารถเริ่มทำได้ณเวลานั้น ถ้าเกิดยังไม่ถึงเวลาเมื่อเข้าไปแล้วค่ะ เขาจะไม่สามารถทำข้อสอบได้ต้องรอก่อนนะคะ ต้องรอก่อนเท่านั้นเลยนะคะอ่ะสมมติเราเลือกเวลานี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ini อ่า end date นะคะก็คือจบวันไหนนะคะอ่าเราบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมเริ่มตอนห้าโมงสิบนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องตั้งให้ตรงกันนะคะ ก็อีก หนึ่ง ชั่วโมงเนาะก็เป็นหกโมงสิบแบบนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาดสักนิดนึงเนาะสักเกินเกินเวลาให้เด็กนักเรียนนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราอยากช่วยเด็กนะคะ Auto close test ไหมก็คือเมื่อหมดเวลานี้ปิดเลยหรือเปล่าไม่ให้เด็กทำนะคะ ในระหว่างที่เด็กทำอยู่ถ้ามันปิดเนี่ยก็คือเด็กไม่สามารถส่งได้เลยนะคะ ตรงนี้อยู่ที่อาจารย์แล้วแหละว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะคะอ่ะแนนเปิดไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็กด Update Setting เนาะ จากนั้นมาที่แท็บสุดท้ายค่ะ แท็บ Proctor นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกค่ะว่าเราจะ tracking อะไรบ้าง จะตรวจจับผู้เรียนเรื่องอะไรบ้าง เช่น หนึ่ง แท็บ Switching ถ้าเกิดเขามีการเปลี่ยนแท็บใหม่ นะคะ มันก็จะทำการ capture หน้าจอแท็บที่เด็กเข้าอีกแท็บหนึ่งนะคะ ว่าเขาออกไปหาข้อมูลที่อื่นหรือเปล่า หรือว่าเขาอยู่แต่ข้อสอบอย่างเดียวก็จะทำการแคปมาเลยนะคะ Camera นะคะ ก็คือตรวจจับใบหน้าว่าอยู่กับการสอบตลอดไหม มีใบหน้าอื่นเข้ามาหรือเปล่า หรือว่ามีการวอกแวกก้มหน้าหรือคุยกับใครหรือเปล่า ก็จะตรวจจับตลอดเลยนะคะ แล้วก็ไมโครโฟนค่ะ เขาก็จะบันทึกเสียงไว้ว่าคุยกับใครไหม คนอื่นหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ Photo at random นะคะ เขาก็จะถ่ายรูปเป็นระยะระยะค่ะ ว่าตอนนี้หน้าตาของเราเป็นยังไงเอาไหมนะคะ เราอันนี้ก็คืออยู่ที่อาจารย์นะว่าอาจารย์อยากจะตรวจอะไรบ้าง อาจจะไม่ทั้งหมดก็ได้ บางคนบอกว่าอ่ะเขาเข้า Meet แล้วไม่ต้องตรวจหรอก Camera ไม่เอานะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องใช้กล้องถึงสองตัว อย่างเงี้ยเราก็ติ๊กออกได้นะคะ ขึ้นอยู่กับอาจารย์ดีไซน์วิธีการสอบเองทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะจากนั้นก็เลือก Update Setting เช่นกันนะคะ ย้อนกลับมาที่หน้า Main ค่ะ วิธีนำไปใช้งานเนาะ อาจารย์ก็ต้อง Copy link นี้ไปนะคะ Copy link นี้ไปนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปโพสต์ใน Classroom ค่ะ ไปโพสต์ใน Classroom ของเรา อ่ะ เดี๋ยวเรา Copy link ไปเนาะ แล้วเราก็เข้าไปที่ Classroom ของเราที่เราเลือกไว้ที่ชื่อว่า Test เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปที่ Classroom นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่ตรงเก้าจุดมหัศจรรย์ดีกว่านะคะ คลิกไปที่ Classroom นะคะ จากนั้นเราก็มองหา Classroom ของเราค่ะ ที่ชื่อว่า Test นะคะ อ่า ที่ชื่อว่า Test นะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถนะคะไปดูอ่าในนี้มีใครบ้างนะคะ มีแนนอยู่หนึ่งคนเนาะที่จะเข้ามาทำได้นะคะ หน้าที่เรานะคะ หน้าที่คุณครูก็คือต้องมาโพสต์บอกค่ะว่าให้เด็กเนี่ยเข้าไปสอบในลิงก์นี้นะคะ โดยนะคะอาจจะต้องตั้งเงื่อนไขให้เด็กรู้เหมือนเป็นปกข้อสอบอะค่ะว่าเนี่ยการสอบครั้งนี้มีกี่ข้อนะคะ การสอบครั้งนี้มีกี่ข้อ การสอบครั้งนี้ประกอบไปด้วยอะไร วิธีการสอบให้นักศึกษาคลิกเข้าลิงก์นี้แบบนี้ค่ะอ่าเช่นเราบอกว่าเราจะโพสต์ข้อสอบปลายภาคอ่าปลายภาคเรียนเนาะ โพสต์ข้อสอบปลายภาคเรียนนะคะหนึ่งนะคะ ข้อสอบอืมข้อสอบ มีจำนวนอ่าห้าข้อ ให้เวลา หกสิบ นาทีนะคะ สมมติเนาะสอง นักศึกนักเรียน สามารถเข้าทดสอบได้ที่อ่าเราก็อาจจะใส่ลิงก์ให้เด็กนะคะ พร้อมกับแนบลิงก์ไปในนี้ด้วยนะคะอ่ากดเพิ่มลิงก์ไปด้วยนะคะสามหากอ่าเราต้องบอกเนาะหากการทดสอบด้วยโปรแกรม พบว่า อ่า มีการทุจริตเนาะ ปรับตกทันที อ่า หรือพิจาร พิจารณาคะแนนอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่บริบทของแต่ละคนเนาะ อันนี้ก็อาจจะต้องใส่เป็นเงื่อนไข โดยผู้เรียนจะต้องเข้ามาที่ Classroom ก่อน แล้วก็มาคลิกที่ตัว AutoProctor ของเราเพื่อทำการสอบนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะใช้ device ไหนก็ได้ จะใช้เป็นคอมพิวเตอร์ จะใช้เป็น เอ่อ ตัวที่เป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นกันนะคะ ใช้ได้หมดเลย อันนี้อยู่ที่เลือกใช้งานนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ อาจารย์จะใช้วิธีการ อ่า ใช้ Google อ่า ใช้ Google Sites เนอะ เป็นปกข้อสอบ อ่า เดี๋ยวแนนจะลองให้ไอเดียดูนะคะ ขออนุญาตนะคะ เข้าไปที่ Google Sites นะคะ เข้าไปที่ Google Sites นะคะ แล้วนะคะ จะ จะเปิดให้ดูเนาะ ปกข้อสอบออนไลน์นะคะ อันนี้ก็คือใช้ Google Sites ทำเนาะ แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาลิงก์เมื่อสักครู่นี้นะคะ มานะคะ ใส่เอาไว้นะคะ ในปุ่มสักปุ่มหนึ่งก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาลิงก์มาใส่เนาะ เสร็จแล้วนะคะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตดูเว็บไซต์ ซึ่งอันนี้เราจะเอาไปทำเป็นข้อสอบก็ได้นะคะ ข้อสอบเด็กก็จะเข้าคลิกมาที่ข้อสอบ เสร็จเรียบร้อยเด็กก็จะอ่านเนาะ อ่านปุ๊บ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  อ่านลิงก์การประชุมแสดงว่าลิงก์ Meet เด็กก็ต้องเข้าลิงก์ Meet เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กก็จะกดเริ่มทำข้อสอบ แบบนี้ค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่ AutoProctor ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เราจะเอา AutoProctor ไปใช้งานนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเราเอา AutoProctor ไปใช้งานแล้ว หน้าตาของเด็กนักเรียนที่เห็น AutoProctor มันเป็นยังไงนะคะ ให้เรานะคะกลับมาที่ตัว AutoProctor ก่อน ถ้าอาจารย์อยากรู้นะ ให้อาจารย์มาตรงนี้เลยค่ะ Take Demo Test อ่า Take Demo Test เดี๋ยวเราจะลอง Take Demo Test ก็คือลองเป็นนักเรียนแล้วเข้าสอบดู เวลาที่เด็กคลิกที่ข้อสอบนะคะ มันก็จะพาเรามาตรงนี้ก่อน เพื่อมาดูว่าคุณจะเข้าสอบคุณต้องรู้อะไรบ้างนะคะ เราไม่ต้องดูนะคะ กด Got it ไป เขาก็จะบอกว่าอย่าหยุดนะคะ share screen ที่โปรแกรมเนี่ยได้แชร์นะคะ เพราะเขาจะขอดูหน้าจอเราตลอดเวลานะคะ ให้เรากด won't stop sharing ฉัน โอเค ฉันจะไม่หยุดหน้าจอเนาะนะคะ ก็คลิกไปเลยนะคะ ระบบนะคะก็จะพาเราไป เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกแชร์หน้าจอไหน เราก็ต้องเลือกถังหน้าจอนะคะ เลือกถังหน้าจอเลยนะอาจารย์ จากนั้นกดแชร์ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่า อ่า คุณจะต้องเอา อ่า multi monitor ของคุณออก เขาตรวจเจอว่าในเครื่องเราเนี่ยมันมีมอนิเตอร์มากกว่าหนึ่งจอนะคะ อย่างเครื่องแนนเนี่ยมีสามจอนะอาจารย์ ก็ เราก็จะต้องถอดออกนะคะ แล้วจึงจะสามารถคลิกตัวที่ have remove ได้นะคะ สมมุติว่าถ้าแนนไม่เอาออกล่ะ มันจะทำยังไงนะคะ มันจะทำการหลุดออกแล้วก็ให้เราเข้ามาใหม่จนกว่าเราจะจะถอดตัวมอนิเตอร์ของเราออกค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะบอกเด็กว่าโอเค คุณต้องมีจอเดียวนะ คุณต้องไม่จอต่อจออื่นนะ เพราะว่าโปรแกรมจะไม่ยอมนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็สามารถคลิกไปได้เลยนะคะ โอเค แต่ในขั้นทดสอบเดี๋ยวแนนจะขออนุญาตคลิกตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อเพื่อให้ไปต่อได้ พอเราตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมาตรวจสอบอะไรต่อนะคะ เขาก็จะดูกล้องนะคะ ดูกล้อง ดูไมค์ของเรานะคะ ว่าถูกเปิดอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่เปิดอยู่มันก็จะไม่ให้เราเข้ามาเหมือนกันนะคะ ซึ่งในนี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้เห็นเนาะ แน่นอนเลยก็คือตัวเวลานะคะ ถ้าเราสังเกตเนาะ อ่ะ อันนี้คือตัวเวลานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเนี่ยค่ะ noise detect เมื่อไหร่ที่มีการพูดเขาจะเตือนผู้เรียนด้วยว่าตอนนี้เสียงถูกถูกตรวจจับอยู่นะนะคะ แล้วก็ปุ่มสีเขียวข้างบนค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าเราเอา AutoProctor ไปใช้ อย่าลืมคุยกับผู้เรียนด้วยว่าในการส่งข้อสอบนะคะ เรานะคะจะต้องทำข้อสอบในนี้ให้เสร็จก่อน และกดส่งฟอร์มนะคะ จากนั้นค่อยมากดตัวสีเขียวข้างบน คือกดส่งในระบบนะคะ เราต้องกดส่งข้อสอบก่อนแล้วถึงมากดส่งในระบบนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำเนาะ อ่ะ เราคลิกไป คลิกไปก่อนเนาะ อาจจะไม่ได้อ่านนะคะ ตัวนี้ก็คลิกไป เขาไม่ได้บังคับให้ตอบเนาะ เสร็จแล้วก็กดส่งนะคะ ปึ๊บ กดส่งในนี้ก่อนนะคะ กดส่งในนี้ก่อน อันนี้เวลาก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆ เมื่อกดส่งข้อสอบเรียบร้อยแล้วเราก็มากดตัวนี้ค่ะ อ่า ตัวให้หยุดระบบนะคะ ให้ส่งระบบด้วยนะคะ เขาก็จะถามว่าโอเค เสร็จแล้วแน่ๆนะ เราก็บอกโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Demo Test Complete เราสามารถดู report ของเราเองได้นะคะ ก็กดไปที่ View Report เขาก็จะบอกเลยว่า Trust Score เมื่อกี้ที่ test ให้ดูเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งน้อยมากๆเลยนะคะ เวลาที่ทำนะคะ แล้วเวลาที่ทำเสร็จนะคะ ใช้ device อะไรก็คือ Desktop ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ นี่เราก็มาดูเขาก็จะ noise detect ซึ่งเราสามารถฟังเสียงได้ ก็จะได้ยินเสียงตัวเองนี่แหละนะคะ ที่แนนกำลังพูด แล้วก็นี่ค่ะ detect ใบหน้าที่มีการขยับโน่นนี่นั่นนะคะ ก็จะสามารถถ่ายรูปมาได้ด้วยนะคะ ถ่ายรูปมานะคะ อันนี้ก็คือตัวระบบนะคะที่เอาไว้ test ทีนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเมื่อเอาไป test จริงๆแล้วเนาะ อ่า หลังบ้านของเราเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ อ่า เดี๋ยวแนนขออนุญาตเปิดตัวนี้เนาะ Auto Proctor ของตัวเองนะคะ อีกอันหนึ่งที่เคย test ระบบมาแล้วจริงๆนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะอ่าแนนเอาไปนะคะ test นะคะ สอบกลางภาคเรียนนะคะ อันนี้ test สอบกลางภาคเรียนนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะมีคน test เข้ามากี่ครั้งอ่านี้มีคน test เข้ามา สิบสาม submission นะคะ สิบสาม คนเนาะ มีใครบ้างนะคะ ก็จะขึ้นชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็มี trust score ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ มี trust score ที่กี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในฟิลเตอร์เราก็สามารถดูได้นะคะว่าเราจะดูที่น้อยกว่า สามสิบห้า หรือว่ามากกว่า เจ็ดสิบห้า นะคะ เราก็สามารถที่จะดูได้เช่นกัน นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะลอง test ดูของตัวเองนะคะ ไปที่ View นะคะ ในนี้ก็จะบอกเหมือนกันว่าอ่า device ที่ใช้ก็คือ desktop นะคะ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ มีการสวิตช์นะคะ to different application สี่ second สี่ วิ มีการไปดูหน้าจออื่นตอนที่สอบด้วย คลิกเข้าไปดูรูปภาพนะคะ อ๋อ เขาไปค้นหา ข้อข้อมูลอื่น ๆ ที่หน้าจออื่นด้วยอ่ามีส่อแววว่าจะแบบเอ่อทุจริตนะคะด้วยนะคะอันนี้ก็มีถึง สอง หน้าเลยนะคะ มีเสียงตลอดเวลาเลยนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะลองคลิกเข้าไปดูนะคะ นี่ก็ใช้เดสก์ท็อปเหมือนกันเนาะ ซึ่งจริงๆแหละอันนี้ก็มีการก้มหน้าอย่างเงี้ยค่ะ no no face detect อะค่ะ ก็สามารถดูได้ด้วยนะนะคะ ว่า เอ้ย เขาก้มไปทำอะไร เขาไปดูอย่างอื่นหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่เข้าอบรมด้วยกันนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเนาะ เราก็สามารถเอา trust score ค่ะ มา มาชั่งน้ำหนักดูนะคะ มาฟังดูก่อนว่า เอ๊ะ ผลออกมาเป็นยังไง อาจจะไม่ใช่เสียงเขาคุยก็ได้ อาจจะเป็นเสียงนก เสียงกา เสียงไก่ที่ไหน ทีเนี้ยค่ะ เราสามารถดาวน์โหลดนะคะ เป็นไฟล์ Excel เอามาดูในเครื่องเราได้ด้วยนะคะอ่าตัวอย่างเช่น วิธีการโหลดนะ ให้เราโหลดไปที่ Summary นะคะ คลิกหนึ่งครั้งจะทำการดาวน์โหลด AutoProctor ที่เป็น Result นะคะ ที่เป็น Microsoft Excel ให้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เขาก็จะเอามาดูอะไรบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าดูอะไรได้บ้างนะคะ ดูชื่อนามสกุลนะคะอ่าเดี๋ยวเราขยายใหญ่ก่อน ดูชื่อนามสกุลนะคะ ดูวันที่เริ่ม ดู trust score แล้วก็ device ที่ใช้ค่ะอ่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยใช้ mobile เข้ามาด้วยอ่าใช้ mobile ใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็น Google Chrome เนี่ยก็สามารถที่จะ test กับเราได้เช่นกันนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็น result ที่เราสามารถจะดาวน์โหลดมาเก็บไว้บนเครื่องได้นั่นเองค่ะ นะคะ โอเค นี่คือวิธีการใช้งานเนาะ อาจารย์ก็เอาไปใช้งานกับเด็กๆค่ะ แล้วก็คอยดู result ที่ตัวเว็บไซต์ได้เลยนะคะ แบบ real time ส่งมาปุ๊บดูได้ทันทีค่ะ นะคะ ในส่วนของการที่เราจะตรวจข้อสอบเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับตัว Google Form ที่เราออกข้อสอบแล้วค่ะว่าอาจารย์เนี่ยออกข้อสอบอย่างไรนะคะ แล้วก็มีการตรวจให้คะแนนยังไง คะแนนเราต้องไปดูในส่วนของ Google Form นะคะ ที่ลิงก์ไปยัง Google Sheet แต่ในส่วนของ AutoProctor จะช่วยให้อาจารย์คุมสอบได้น่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเองค่ะ ยังไงนะคะ ก็ลองเอาตัว AutoProctor เนี่ยไปใช้งานเล่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงต้องลากันไปเท่านี้ละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันนะคะ คลิปนี้มีคำตอบต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ